สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมได้เสือกไอ้ เสือกที่เพิ่นใส่อัดเฟืองครับ อัดเฟืองอัดฟางเขา มาผมจะมาต่อกันครับเอามาต่อกัน เลี้ยงมดแดงครับ ผมสิขึงจากต้นม่วง ไปหาต้นม่วงต้นนี้ ขึงไปเรื่อยครับอ้อมอ้อมไปเลยครับ อ้อมโพนไปเลย เลี้ยงมดแดงครับ บ้านนา มีความคิดใหม่ว่าจะเลี้ยงมดแดง ครับผม เดี๋ยวเอาไปขึงกันเลยครับ นี่ด้วยเสือกนี่ครับ ผูกต่อกันครับ นี่ครับขึงแล้วเรียบร้อยครับ ใส่เสือกขึงมาครับ มาต้นนี้ เสือกแบบนี้ครับ นี่ขึงอ้อมมาเลยครับ อ้อมมาพี่ ผูกใส่งา นี่ครับขึงมา เพิ่งห้างมดแดงพี่น้อง ห้างมดแดงครับ แมนเบิร์ดได้ครับคุณ นะครับ ห้างใหญ่ๆเลย ม่วงกำลังออกดอก เดี๋ยวสิมาเฮ็ด หมองให้อาหารให้น้ำเนาะครับ หมองให้อาหารหมองให้ให้น้ำ ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวไปเฮ็ดหมองให้อาหารก่อนครับเฮ็ดใส่นี่ครับ นี่ครับหมองให้อาหารเพิ่นครับ หมองให้น้ำให้อาหาร ตอนแรกผมว่าจะไปตัดขวดน้ำพลาสติกครับ พอไปไปพอกงกล่องอันนี้ โฟมนี่ครับ เป็นซองเป็นซองครับ อันนี้ก็จะให้น้ำให้อาหารครับ มีอยู่นี่สี่สี่ซองครับ สี่ซอง มีอาหาร คลุกใส่เขากับ กับปลาครับ กลางปลาดุก ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปร่องกลางนี่ครับ นี่ครับ ร่องกลาง แบ่งไว้ให้มีสองมีสองหม่องครับ นี่ครับ แล้วก็น้ำ น้ำให้ครับ นี่ เทลง เป็นร่องพอดี เป็นร่องพอดีพี่น้อง นี่ ใส่เข้าไปเลยครับ สองอันเลยครับ ใช้ไปใส่อีกอันหนึ่งครับ นี่ครับอันหนึ่งครับ เอามามัดไว้ พากันมาสังเกตการณ์นะครับ พากันมาสังเกตการณ์เดี๋ยว ให้น้ำไปเลยครับ นี่ให้น้ำไปเลยเบิด เดี๋ยวผมจะเสียมาใส่ใหม่ครับ ให้น้ำสองซองให้อาหารสองซองครับ เดี๋ยวมันมาค้นเอาเอง นี่ครับ เป็นหมองใส่น้ำใส่อาหารแบบดี มีสี่ซองครับ ก็ ให้เพิ่นกินเบิดจังจังเอามาให้อีกครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งเด้อสิ ซ้ำใดก็บ่บ่ทันฮู้ครับ นี่ครับ สั่นครับ สั่นเขย่าเขย่า เดี๋ยวพากันแดนกันลงมาครับ มาสังเกตการณ์ได้แล้วครับ เดี๋ยวกันเพิ่นกิน กันเดี๋ยวผมจะมาถ่ายเบิ่งใหม่ครับ ที่ลงมากินดีซ้ำใดครับ กินน้ำกินอาหาร ดีบ่อันนี้เฮาก็เฮ็ดก็ ก็สิบ่ทันรู้จักเนาะ นี่เดี๋ยวบ่โดนก็ลงมาครับหมดดังดีครับ นี่ครับมันมาเอา อาหารนะครับ อาหารมดแดง ผู้กินน้ำก็มีครับ ก้นใสๆเลยครับคันได้ได้กินน้ำอิ่มครับ ตัวใดบ่ได้กินน้ำก็ก้นบ่ใสครับ กำลังจะเอาอาหารขึ้นมาครับ ขึ้นมานำลำต้น นี่ครับ สามัคคีครับ มดแดง สามัคคีเอาอันนี้ขึ้นไปครับ ได้ผลอยู่ครับมาเอาไปกินดีครับ คลิปนี้ก็ถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับเลี้ยงมดแดง บ้านนาเฮ็ดไปครับ นี่ครับ เอาผู้เดียวเลยเพิ่นนี่ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ อีกประมาณเดือนหนึ่งครับที่ แง่ไข่ให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่าไข่สิตรงซ้ำใดครับ ตอนนี้ก็เลี้ยงต่อไปครับ นี่ทางนี้บ่แนวน้ำมาใส่ครับ น้ำมาใส่เที่ยวมาเบิ่งอาหารกันอาหารเบิดก็ เติมเข้าไปครับ หามาใส่ โดนอยู่ครับสามสิบเบิดนี่อาทิตย์ละเทื่อจึงได้เกลี่ยเลี้ยงง่ายๆครับมดแดง ครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับบ้านนา Channel ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ